เรื่องราวบนผืนผ้าและการถักทอชุมชนคูบัวบ้านใต้ ราชบุรี ตอนสืบสานตำนานผ้าทอแห่งชุมชนคูบัวบ้านใต้ ราชบุรี เรื่องราวการสืบทอดภูมิปัญญาผ้าทอคูบัวบ้านใต้เกิดขึ้นจากการเริ่มต้นของป้าเสี่ยม สิงห์ถม และป้าอารามพิบูลแถว ในการตั้งกลุ่มทอผ้าในชุมชนคูบัวบ้านใต้ และสอนทอผ้าให้กับแม่บ้านที่สนใจทอผ้า ป้าบุญเรือนบัวดี ในวัย หกสิบเจ็ด ปี เป็นช่างทออาวุโสท่านหนึ่ง ได้เรียนรู้การทอผ้าในวิถีไทยยวนโดยฝึกทอผ้ากับป้าเสี่ยมและป้าอาราม ผืนผ้าหลากหลายบนเส้นสีที่สวยสดจากการทอผ้ากว่า สามสิบ ปี ทำให้ผืนผ้าของป้าบุญเรือนมีความสวยงาม นับเป็นผู้มากฝีมือคนหนึ่งที่ร้อยเรียงสีของเส้นด้ายบนกี่กระตุก จนเป็นผืนผ้าที่มีสีสัน สะดุดตา ผ้าทอลายปลาเป็นลายที่ชื่นชอบในการทอมากที่สุด เรียนรู้ด้วยตนเองและถามเพื่อน เป็นการเริ่มต้นการทอผ้าของป้าวันเพ็ญห่วงทอง ที่เริ่มการทอผ้าในวัย หกสิบ ปี เพื่อเป็นอาชีพในวัยสูงอายุ ป้าวันเพ็ญถนัดในการทอผ้าพื้น และผ้ายกมุก ซึ่งไม่มีการจกลาย และเป็นผืนผ้าที่ใช้การทอด้วยกี่กระตุกเป็นหลัก ผ้าพื้นสีดำจกด้วยด้ายสีแดง แซมด้วยสีเขียว เป็นการทอผ้าแบบโบราณที่ป้าสุกัญญาพลายแก้ว หนึ่งในผู้ฝึกทอรุ่นแรก และเป็นช่างทอผ้าฝีมือดีของกลุ่มทอผ้าชุมชนคูบัวบ้านใต้ ด้วยประสบการณ์กว่า สามสิบ ปี ป้าสุกัญญาสามารถทอผ้าจกได้หลากหลาย ทั้งแบบและลวดลายแบบโบราณ และสีสันสวยงามตามแบบความทันสมัยนิยม วิธีการถักทอผืนผ้าของป้าสุกัญญาในช่วงฝึกทอคือ ผ้าซิ่นตีนจก ซึ่งเป็นศิลปะชั้นสูงของชาวไทยยวนผืนนี้ คือผ้าซิ่นตีนจก ลายก้งเก้ง ซ้อนเสีย ผ้าผืนนี้คือผ้าซิ่นตาหมู่ หรือผ้าใหญ่ของคูบัวบ้านใต้ เป็นผ้าแบบโบราณสามลาย คือลายเสีย ลายปลานกกินน้ำร่วมเต้า และลายกาบ วิธีการถักทอผืนผ้าในปัจจุบันของป้าสุกัญญาจะทอผ้าโดยการใช้กี่กระตุกร่วมกับการจก จนเกิดเป็นลวดลายบนผืนผ้าที่งดงามเช่นเดียวกันกับช่างทอคนอื่นๆในชุมชนคูบัวบ้านใต้ จากรุ่นครูผู้บุกเบิกสู่การถ่ายทอดและสืบสานส่งต่อเป็นภาพฉายได้อย่างชัดว่า ชาวไทยยวนแห่งบ้านคูบัวบ้านใต้ ยังคงรักษาและสืบทอดมรดกทางภูมิปัญญาที่มีมาแต่บรรพบุรุษไว้ได้อย่างเหนียวแน่นตราบจนทุกวันนี้ เรื่องราวการถักทอของชุมชนคูบัวบ้านใต้ ราชบุรียังไม่จบเพียงแค่นี้แล้วพบกันในตอนต่อไป